ครับก็อยู่ที่ชิตวาค้าไม้สาขาสายไหมนะครับ วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำพื้นไม้สักอีกขนาดหนึ่งนะครับ ที่เป็นขนาดยอดฮิตเลย แล้วก็หลายๆท่านชื่นชอบนำไปปูแล้วก็บอกว่าสวยนะครับ ผมก็คือขนาดหน้าใหญ่สุดของทางร้านก็คือ แปด นิ้วยาว สอง เมตรนะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยมาดูกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับจะให้ดูตัวไม้ก่อน แผ่นไม้นะครับเราคัดเกรด เอ เอ นะครับขึ้นลายสวยนะครับ ผมอบแห้งเรียบร้อยแล้วครับทำรางลิ้นรอบตัวนะครับ นี่ครับนี่เป็นฝั่งตัวผู้นะนี่ฝั่งตัวเมีย เวลาปูเนี่ยก็ประกบสนิทกันเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาปูเนี่ยต้องปูบนตรงไม้นะครับคือก็ต้องวางตรงก่อนตรงไม้จะใช้ขนาดนิ้วครึ่งคูณสองนิ้วก็ได้เป็นไม้ยาวๆ วางล็อกไว้ห่างกัน สี่สิบ เซน สี่สิบ เซนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยึดตัวไม้เนี่ยเข้ากับตรงไม้นะครับ ผมเพื่อที่จะปูได้สนิท แล้วก็เวลาเดินจะได้ไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ตัวไม้จะไม่แอ่นนะครับผมตัวนี้นะครับ ไม้นะครับเป็นไม้คัดเกรด เอ เอ นะครับ จะมีตาไม้นะ ต้องเข้าใจนิดนึงว่าการการซื้อไม้หน้าใหญ่เนี่ยมันจะมีตาไม้นิดนึงแต่ให้ดูตาก่อนนี่ครับ มันจะเป็นตาเป็นคือเราคัดมาแล้วไม่มีตาตายไม่มีตาทะลุนะครับ ตาทะลุคือตาตายนี่เวลามันจะปุ๋มลงไปเนี่ย เราจะไม่ไม่เอาตัวนั้นมาขายนะครับ ราคาขายนะครับ ตัวนี้ สามพันสามร้อย บาทต่อตารางเมตรนะครับ แผ่นหนึ่งเนี่ยจะได้ ศูนย์จุดสามแปด ตารางเมตรต่อแผ่นนะครับ มาดูข้อมูลก่อน ให้ดูใกล้ๆก็คือตัว หน้ามันเนี่ยครับ หน้าใช้งานมันนะครับ จะอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับ สิบเก้า เซน แล้วก็ความยาวนะครับ จะอยู่ที่ สอง เมตรเต็ม เนี่ย สอง เมตรเต็มนะครับผม นี่ครับ เป็นไม้คัดเกรดสวยนะครับ ทุกแผ่นนะครับ จากร้านเรานะครับ คัดเกรดสวยนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ โดยโรงงานเราเองนะครับ พร้อมรับติดตั้งนะครับ ครบวงจรมาที่นี่ที่เดียวจบเลยนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ชิตวาค้าไม้นะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ นะครับ หรือว่าทางไลน์นะครับ at sign ครับ S T W W O O D นะครับ มี at sign นำหน้านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงข้อมูลติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับผม แล้วก็สามารถโทรมาหาผมได้โดยตรงเลย ผมคุณยุทธนะครับ ยินดีบริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ